เคสนี้นะคะทางเข้าเงินตรงนี้นะเขาเรียกร่องอุปสรรคหายไปเยอะมากๆหายไปเยอะมากๆเนี่ยร่องนี้เลยนะหมอจะต้องเติมตรงนี้ให้เงินเข้านะคะคนไข้ยังทำงานอยู่เลยสาววัยห้าสิบกว่านะกลัวการผ่าตัดนะคะอยากจมูกโด่งต้องทำยังไงก็คือการร้อยไหมเนี่ยทางเข้าเล็กมากๆไม่ต้องผ่าตัดเลยนะคะเดี๋ยวมาติดตามการร้อยไหมจมูกสาววัยห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบสามารถร้อยได้ทุกคนเลยค่ะมาติดตามกันนะคะ
มาแล้วนะคะ หมอปูก็ได้ร้อยไหม เติมเต็มจุดบกพร่องนะคะ ร่องอุปสรรคตรงนี้ที่จะให้เงินเข้าอ่ะ ก่อนทำย้อนไปดูหน้าคลิปนะ ตรงนี้หักเข้าไปเยอะกว่าอีกนะ แต่ตอนนี้คือเต็มขึ้นมาแล้ว แล้วก็ไม่ดึงตาด้วยที่สำคัญความโด่งสวยนะคะ เนี่ยดูดีว่ามีสันขึ้นมาแล้วนะ อันนี้คือยังไม่ได้ดีดปลาย ถ้าอยากให้ปลายพุ่งก็สามารถมาดีดปลายแบบนี้ได้ทุกคน แต่ว่าพี่นาเขากลัวการผ่าตัดอยากจะลองใส่สันดูก่อนนะคะ ทางเข้าใหม่เล็กมากๆนะคะ สาวๆวัยห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ฟังที่นี้นะคะ ไม่ต้องไปผ่าตัดเลยอยากดั้งโด่งนะคะ ตอบโจทย์ในวัยสาวนะ ที่ยังไม่ได้ทำดั้งนะ มาร้อยไหมที่คลินิกหมอปูอ่อนนุช สี่สิบเอ็ด เลยค่ะ